始めは新しい祭りで迫力に伝えるからね。そばにおいでよ最高の安君と二人季節が変わる前。テラシสวัสดีครับพวกเราเทราชิครับ
จะทำทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วนะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับ YamaAim อีกแล้วนะคะใน DOitAll จะทำทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วนะ เอาว่าวันนี้มาในรูปแบบของ Vlog บ้างนะคะ เพราะว่าเราผ่านคอนเทนต์ Eat It All เนี่ยมาเยอะพอสมควรแล้วนะ วันนี้ก็เลยขอสลับเปลี่ยนบรรยากาศในช่อง DOitAll บ้างแล้วกันนะคะ มาเป็น Vlog แบบสบายๆแล้วกันเนาะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ เอมยืนอยู่ที่เดอะสตรีทรัชดานะคะ ชั้น 5 เรียกว่าเป็นชั้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นพื้นที่จัดงานต่างๆ เลยก็ว่าได้ ใครแบบรู้จักเอมเป็นการส่วนตัวหรือว่าแบบว่าติดตามช่องทางต่างๆของเอมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น IG Facebook เนี่ยก็จะเห็นว่าเอมเนี่ยได้มีการติดตามหรือว่าชื่นชอบนะคะ วงการไอดอลอยู่บ้างเหมือนกัน ถ้าพูดถึงวงการไอดอลเนี่ยทุกคนก็จะนึกถึงแบบ BNK48 CGM48 อะไรประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเกิดเป็นของญี่ปุ่นก็จะเป็น AKB48 ประมาณนี้นะคะ ซึ่งในไทยเราเนี่ยเรายังมีเรียกว่าเป็นไอดอลนะคะ กลุ่มเล็กๆนะคะ หรือว่าตามญี่ปุ่นเขาจะเรียกกันว่าจิกะไอดอลหรือถ้าแปลคือประมาณแบบไอดอลใต้ดินประมาณนั้น แต่เอ็มขอเรียกว่าเป็นแบบกลุ่มไอดอลหรือว่ากลุ่มแบบเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายนะคะ ที่เหมือนอยากจะสานฝันตัวเองในการแบบเป็นศิลปินละกัน ตอนนี้ในประเทศไทยเราเนี่ยมีไอดอลเนี่ยเยอะมากทุกคนแล้วก็หลายวงมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะพาทุกคนเนี่ยมาเรียกว่าติดตามชีวิตการติ่งไอดอลของเอมวันหนึ่งละกันนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ งานไอดอลที่เอมมาเนี่ยเป็นงานของวงนิโกนิโกนะคะ อย่างที่บอกก็คือเป็นไอดอลนะคะของประเทศไทยเนี่ยวงหนึ่งเลย แล้ววันนี้นะคะเป็นงานที่เขาเนี่ยจะมาเปิดตัวเพลงใหม่นะคะ ภายใต้ธีมงานที่ชื่อว่า Last the Sky Right the Star แน่นอนว่าการที่เอ็มมายืนอยู่ตรงนี้ก็คือวงไอดอลที่เอ็มตามเนี่ยก็จะต้องมาที่งานนี้อย่างแน่นอน หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเห็นนะคะว่าเฮ้ยเอ็มมีการตามไอดอลแบบเอ้ยวงผู้ชายล้วนวงนี้เขาชื่ออะไร มาวันนี้จะพาทุกคนเนี่ยมารู้จักเขาให้มากขึ้นผ่านทาง vlog ของเอมละกันนะคะไอดอลวงนี้นะคะ ชื่อว่าวง TERASHI นะคะ เป็นไอดอลที่ก่อตั้งขึ้นมาจากค่ายเรนเอนเตอร์เทนเมนต์นะก็คือเป็นรวมเราเด็กหนุ่มที่มีความฝันในการเป็นไอดอลนั่นแหละ มารวมตัวกันตรงนี้นะคะ แต่ว่าให้ข้อมูลก่อนนิดนึงแล้วกันว่า คือตอนนี้วันที่เอ็มถ่ายทำอยู่เนี่ยเป็นวันที่ 28 กันยายนนะคะ แล้วพรุ่งนี้วันที่ 29 กันยายนเนี่ยหนึ่งในสมาชิกของ TERASHI นะคะ ก็คือโยชิเนี่ยเขาจะทำการจบการศึกษาออกไปแล้วนะคะ ก็ TERASHI เนี่ยจาก 7 คนก็จะเหลือแค่ 6 คนนะคะ ทุกคนเรียกว่า เสียดายแอบเสียดายเหมือนกันว่าแบบเพิ่งมาทำแบบคอนเทนต์แนะนำ TERASHI เนี่ยตอนที่แบบสมาชิกเขาจะแบบหายไปคนนึงแล้วอ่ะก็นึกเสียดายเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรละกันหลังจากวันที่ 29 กันยายนไปก็อาจจะอยากฝากติดตาม TERASHI อีก 6 คนที่เหลือเนาะแล้วก็ฝากติดตามเส้นทางของน้องโยชิที่เป็น member ที่ grad ออกไปละกันนะคะ แต่ให้รายละเอียดกันละกันคืองานไอดอลส่วนใหญ่นะคะ บางทีก็จะมีทั้งต้องเสียเงินค่าเข้าเนาะแล้วก็ไม่เสียเงินค่าเข้านะคะสำหรับงาน Light the Sky Light the Star ของนิโกนิโกเนี่ยก็จะต้องมีค่าเข้านิดนึงนะคะเนื่องจากเป็นงานปิด แต่มันก็จะได้ความ p r i v a t มากขึ้นประมาณนี้เนาะเพราะงั้นแล้วเดี๋ยวเราไปดูในงานกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าตอนนี้ในงานเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างในฮอลล์เนี่ยสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงแล้วมีวงอะไรมาแล้วบ้างเนอะเพราะงั้นไปกันเลย go go ทุกคนน่าจะแบบว่าเห็นของในมือเอมที่พรุงพรังตรงนี้แล้วนะคะ จริงๆเนี่ย ตรงนี้เป็นของที่เอามาให้ลินมิเนะนะคะ หรือว่าน้องเปี่ยมของเรานี่เองนะคะ เพราะว่าในวันพรุ่งนี้นะคะ 29 กันยายนเนี่ยน้องเปี่ยมของเรานะคะ จะเดบิวต์เป็นไอดอลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวง Chocolatier นะคะ เป็นของค่าย CMJ นั่นเองแต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยเอมไม่ได้ว่างมาเพราะว่าแบบมีภารกิจอีกที่หนึ่งนะคะ มาดูน้องไม่ทันวันนี้ก็เลยแบบว่าเอาของแสดงความยินดีกับการเดบิวต์ของเปี่ยมนะคะ มาให้เดี๋ยวฝากไว้ที่บูธของ Chocolatier ในวันนี้ด้วยนะคะ ก็ฝากเปี่ยมนะคะลินมิเนะนะคะกับวง Chocolatier ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนด้วยนะคะ ไปติดตามผลงานน้องกันเยอะๆเพราะว่าเปี่ยมก็คือเป็นคนเก่งตั้งแต่อยู่ BNK มาตลอดแล้วแล้วตอนนี้น้องก็ยังไม่ทิ้งความฝันนะคะพรุ่งนี้น้องจะเดบิวต์อีกรอบหนึ่งแล้วทุกคนก็ฝากให้กำลังใจน้องกันด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะในฮอลล์เขาก็มีเริ่มแบบ stage ไปบ้างแล้วแหละเนาะก็เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะ สักประมาณบ่ายโมงจะเป็นเวลาขึ้น stage ของ TERASHI พอดีนะคะ ก็อาจจะเข้าไปในตอนนั้นพอดีเลยเนาะแล้วก็จริงๆอ่ะนอกจาก stage นะคะไอดอลเนี่ยเขาก็จะมีบูธมีการเปิดบูธเพื่อแบบมาขายพวก merchandise หรือว่าขายแบบผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้านะคะของทางค่ายแล้วว่าของทางวงเองด้วย ที่เขาเรียกว่าบุปัง ของญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าบุปังก็คือเหมือนการขายสินค้าของวงไอดอลต่างๆ นั่นเองนะคะ ซึ่งสินค้าที่ขายเนี่ยส่วนใหญ่นะ ถ้าเกิดทุกคนมาพบปะเจอไอดอลเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นพวกชาเมะชาเมะเนี่ยหมายถึงว่าเป็นการเหมือนแบบถ่ายรูปโดยใช้แบบมือถือเราเซลฟี่นะคะกับไอดอลแล้วก็อีกอันนึงก็เป็นเชกินะคะเชกิก็คือเหมือนแบบถ่ายรูปคู่กับไอดอลโดยแบบผ่านรูปผ่านกล้องโพลารอยด์ประมาณนั้นนะคะ วันนี้ก็จะให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นบรรยากาศนะคะของทั้ง stage แล้วก็การเข้าบูปังของเอมไปเลยละกันว่าอ๋อเดี๋ยวนี้เนี่ยมันวงการไอดอลของไทยเนี่ยมันเป็นประมาณนี้หรอกระบวนการเขาประมาณนี้โชว์เขาประมาณนี้หรือว่าสินค้าเป็นประมาณนี้หรออะไรอย่างงี้ก็คือวันนี้ก็คือจะได้เห็นกันแบบ จัดๆชัดๆไปเลยนะคะทุกคน เพราะงั้นก็เดี๋ยวรอสักประมาณบ่ายโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเข้าฮอลล์อีกทีนึงนะคะ ก่อนที่จะไปดู stage เทราชิข้างในฮอลล์นะคะ เอ็มให้ข้อมูลเพิ่มเติมไว้นิดนึงละกัน เพราะว่าเมื่อกี้เราบอกแต่ชื่อวงไปใช่ไหมก็คือเทราชินะคะ แต่ว่ายังไม่ได้บอกว่าสมาชิกเนี่ยเขามีใครบ้างเนาะ สมาชิกของเทราชินะคะ เขาก็จะมี เซโร่ ยูโตะ ทีที นัปปัน โยชิ คิจินะคะ แล้วก็ยามะนะ แต่อย่างที่เอ็มบอกไปตอนต้นคลิปนะคะว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็คือโยชิเขาจะจบการศึกษานะคะจากเทราชิแล้ว หลังจากนี้ก็จะเหลืออีกแค่ 6 คนที่เอ็มได้พูดไปนะคะ ก็เดี๋ยวจะพยายามอัดบรรยากาศในฮอลล์ตอนที่เทราชิเขาโชว์ stage มาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกันนะคะ ว่าแต่ละคนแต่ละ member ในเทราชิเนี่ยลักษณะหรือว่า character ของเขาเป็นยังไงนะคะเผื่อทุกคนจะได้รู้จักเทราชิมากขึ้นนะ
A few moments later.
本当は君も僕が好きさ、君だね恋の花。密かに僕は君が好き。いつも立ち踊りも何もできない。見せては返す波のよう。いつもいつも通りも考えている。初めは働く祭りで君に伝えるからね。そばにおいでよ。最高の安君と二人季節が変わる前、きっと君に伝えるからね。何気なくて恋に落ちて離れたくないからこの気持ちを伝えたい。必ず君をこのから連れ去ってみんなで恋の花。เสียงเพลงที่ล่องลอยภายในใจของฉัน ความทรงจำที่หวนคืนกลับมาจะนึกขึ้นได้ว่านี่คือเพลงที่เธอชอบ ที่เธอยืน ฟังมาให้ฉันกี่ครั้ง ทุกๆครั้งจะเป็นเพลงนี้เสมอทุกๆทำนองลอยมาทุกครั้งที่ได้เจอ เวลาที่สายตาเธอหันมองตอนนั้น กลับกลายเป็นเพิ่งมา รู้ตัว ว่าไม่ควรพูดออกไปอย่างนั้น เพลงโปรดของฉันเปิดมันซ้ำไปซ้ำมาก็ร้องออกมาทุกครั้งนั้นมีภาพความทรงจำน้ำเสียงของเธออยู่ในนั้นอีกสักครั้งฉันอยากจะฟังมันได้ไหม แววตาที่เธอมองมานั้นครั้งสุดท้ายอยากจะขอให้เธอเปล่งเสียงร้องเพลงนี้ไปกับฉัน พร้อมๆกัน ก่อนที่จะแยกไปตามเส้นทางต่อจากนี้ เทราชิสวัสดีครับพวกเราเทราชิครับ
สวัสดีครับโยชิสีม่วงธาตุความมืดครับ สวัสดีครับยูโตะสีเหลืองธาตุสายฟ้าครับ
ยูโต สวัสดีครับคิกิสีแดงธาตุไฟครับ
สวัสดีครับยามะสีชมพูธาตุเสียงครับ
สวัสดีครับน้ำปันสีเขียวธาตุมืดครับ
สวัสดีครับพีทีสีฟ้าธาตุน้ำแข็งครับ
ที 生きていこうぜ胸張って生きていこうぜ光る明日を信じ Let's get the shining day で元気に朝が来る Step でハートを弾ませて傷ついても人があの日僕は見つけた胸にもの大事なもの So one two three four 生きていこうぜ楽しんで生きていこうぜ仲間を信じ繋いだいそう言っていれば Let's get the shining day
เรียบร้อยนะคะสำหรับ stage ของ TERASHI เมื่อกี้ที่เพิ่งจบไปนะคะ มันมาก เหมือนจะเห็นพี่วอยอยู่ตรงนี้ พี่วอยอยู่ตรงนี้ <laughs> เจ้าของค่ายเรนเอนเตอร์เทนเมนต์นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยว TERASHI นะคะ จะมีบูธตอนบ่าย 2:45 เดี๋ยวเอมกับพี่เจมส์กะว่าจะไปหาของกินก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นมาตอนช่วงบูธนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนช่วงบูธ TERASHI นะ
One hour later.
ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 2:44 นะคะ เรียกว่าบูธรอบแรกของงานวันนี้จะเป็นเวลาบ่าย 2:45 นาทีก็อีกแค่1นาทีเท่านั้นนะคะบูธของไอดอลทั้งหลายก็จะเปิดนะให้เราเข้าไปเชกิเข้าไปชาเมได้แล้วนะคะตอนนี้ก็มองเข้าไปเห็นบูธ TERASHI แหละจัดและเรียบร้อยแต่ยังไม่เห็นเมม เดี๋ยวรอเมมมาเราก็ค่อยไปนะคะเข้าไปตอนนี้แล้วมันก็จะเขินๆเพราะไม่มีใครเลยแฟนคลับก็ไม่มีเมมก็ยังไม่มา เดี๋ยวรอสักพักนึงเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปกันนะคะ แรง และนี่คือตัวอย่างหน้าตาของบัตรเชกิของ TERASHI นะคะลืมบอกไปเลยว่าวันนี้ TERASHI จริงๆเขามี7คนใช่ไหมแต่ว่าวันนี้มีสมาชิกคนหนึ่งที่มาไม่ได้นะคะก็คือเซโร่นั่นเองนะคะน่าจะติดภารกิจส่วนตัวนะก็เลยไม่ได้มาขึ้น stage แล้วก็ไม่ได้มาเข้าบุปังวันนี้เนาะและเอ็มก็ลืมบอกไปเลยว่าใน TERASHI เนี่ยนะคะเอ็มแบบว่าโอชิใครนะคะบุคคลที่เอ็มโอชินั่นก็คือ ยูโตะนั่นเองนะคะผู้ใส่ยูกาตะสีขาวยืนอยู่ข้างในบูธตรงนั้นเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปหาเขาละกันนะคะปกติอ่ะก็คือเอมอ่ะก็โอชิยูโตะนั่นแหละแต่ว่าอีก2คนเนี่ย ก็คือเชกิเขามาสักพักแล้วก็เลยมันเป็นธรรมเนียมของตัวเองว่ามางานทีไรก็จะเชกิกับ3คนนี้ตลอดนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรวมๆละกันเพราะว่าเราไม่สามารถเอากล้องเข้าไปได้เนอะเพราะว่ามันเป็นกฎนะคะของไอดอล ในเมืองไทยเราเนี่ยแหละว่าเวลาเข้าไปเชกิก็คือจะได้แค่ถ่ายรูปโพลารอยด์ถ้าชาเมะก็ได้แค่ถ่ายรูปเซลฟี่เท่านั้นจะให้ทุกคนเห็นภาพรวมแล้วกันนะคะว่าการที่เอ็มเข้าไปในเลนแต่ละครั้งเนี่ยเอ็มทำอะไรบ้างซึ่งแต่ละครั้งมันก็ไม่เหมือนกันหรอกเอาเป็นว่าเราก็โฟกัสกันที่ปัจจุบันแล้วกันเนาะ ไปค่ะ go go ผลประกอบการวันนี้นะคะสำหรับ TERASHI เอ็มเชกิไปทั้งหมด 4 ใบนะคะ เบ็ดเสร็จคือยูโตะ2ใบ ทีที1ใบ แล้วก็พี่ยามะ1ใบนะคะ คิดว่าคลิปนี้จะพยายามลงให้ทันวันที่ 5 ตุลา <laughs> ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะ จะพยายามลงให้ทันวันที่ 5 ตุลาเพื่อใครผ่านมาเห็น แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย โดน TERASHI ตกนะคะเผื่อจะอยากไปรู้จัก TERASHI ในวันที่ 5 ตุลาเนาะที่งาน Idol Exchange นะคะที่ MBK ก็สามารถไปหา TERASHI กันได้นะคะ ขอให้รายละเอียดเกี่ยวกับพวก merchandise แล้วก็บุปังนะคะ หรือว่าบูธต่างๆของไอดอลนิดนึงละกัน อย่างเวลาเอ็มเข้าไปเชกิอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเนอะทุกคน ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะต่างกันออกไปตามแต่ละวงนะคะ และแต่ว่าแต่ละวงเนี่ยเขาจะกำหนดค่าใช้จ่ายในการเชกิในการชาเมะเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ก็สามารถไปศึกษาได้นะคะ ตามเพจของวงไอดอลวงต่างๆนะคะ รวมถึง TERASHI ด้วยนะคะเขาเรียกว่าอะไรฝาก TERASHI นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนละกันก็คือเป็นวงไอดอลวงหนึ่งนะคะ ที่เอมค่อนข้างชื่นชอบ แล้วก็ตามเขามาตลอดแบบ 2 ปีได้แล้วนะคะ ตอนนี้เขาออกซิงเกิลไปทั้งหมด 3 ซิงเกิลและกำลังจะมีซิงเกิลที่ 4 นะคะ ก็อาจจะต้องรอติดตามผลงานของ TERASHI นะคะ ในโอกาสต่อๆไปเนาะแล้วก็หลังจากนี้ก็คือน้องโยชิเขาจะ grad แล้วใช่ไหมคะก็ฝากน้องโยชิด้วยละกันสำหรับเส้นทางต่อๆไปของน้องนะคะ แล้วก็ฝาก TERASHI ที่เหลือทั้งหมดด้วยนะคะ สนับสนุน TERASHI กันเยอะๆนะคะ เพราะว่าไอดอลวงนี้ก็คือเขามีของนะคะ แล้วเขาก็น่ารักทุกๆคนจริง ๆนะคะ ฝากเพจไว้ตรงนี้แล้วกันปิ้ง ไปติดตาม TERASHI ได้นะคะ แล้วก็ไปรู้จักทุกๆคนเพิ่มเติมนะคะ ได้ตามIG account ต่างๆนะคะ คือ yuto.terashi อะไรเงี้ย สามารถไป search หาได้เลยทุกคนจะแบบเป็นมี IG ส่วนตัวที่เป็น .terashi อะไรเงี้ย ก็สามารถพิมพ์ชื่อ .terashi ตามได้เลย เพื่อใครจะอยากไปติดตาม account แต่ละคนนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็คือฟินแล้วกลับบ้านได้อย่างสบายอกสบายใจนะคะ จริงๆเรามีไอดอลแบบค่ายที่เขาอาจจะไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าความสามารถ skill ของเขาก็คือที่สุดจริงๆ อยากให้ได้ลองมารู้จักไอดอลเหล่านี้ดูนะคะ แล้วจะรู้ว่าเด็กไทยของเราเนี่ยก็คือมีดีขนาดไหนนะคะ แล้วก็น่าชื่นชมน่าติดตามขนาดไหน เพราะงั้นสำหรับวันนี้นะคะ เอ็มจะกลับบ้านแล้วก็ <laughs> ขอลาไปก่อนแล้วกันสำหรับ vlog วันนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด ติดตาม ตรงนี้นะคะ กดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ไว้ กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเอมนะคะ แล้วก็มาติดตามกันต่อไปว่าคลิปต่อไปนะคะ เอมจะพาทุกคนไปที่ไหนไปทำอะไร แล้วก็ไปกับใครอีกจะเป็น Do It All หรือว่าเป็น Eat It All ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะสำหรับวันนี้เอมขอลาไปก่อนละกันนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วก็ฝนตกหนักมากทุกๆวันเลยนะคะ อย่าลืมพกร่มนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย